สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยเรื่องโรงเรียนผีมีอยู่ว่าตอนพรต้องสาปในตอนนี้จะเป็นเรื่องราวของนักเรียนคนหนึ่งที่ถูกเพื่อนแกล้งอยู่ตลอดเวลาจนเกิดความแค้นเขาทำสัญญากับผีพยาบาลจนต้องเอาชีวิตตัวเองเข้าแลกแต่จะสนุกสนานแค่ไหนก่อนไปรับชมผมขอคนละ1ไลค์และช่วยกันแชร์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปเอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยเรื่องโรงเรียนผีมีอยู่ว่าตอนพรต้องสาปกันได้เลยครับ เอบอมมินกลุ่มนักเรียนหัวโจกำลังขู่กรเพื่อนร่วมห้องให้ไปขอพรในห้องพยาบาลร้างของโรงเรียนโดยบอกให้เขาเข้าไปนั่งเก้าอี้รถเข็นในห้องนั้นแล้วหันหลังให้ประตูผีครูพยาบาลจะออกมาจากนั้นก็ให้ขอพรให้พวกเขาทั้ง3คนสอบผ่านก่อนปฏิเสธไม่ยอมทำให้เลยถูกทั้ง3รุมกระทืบจนสะบักสะบอมวันต่อมาก่อนถูกแกล้งอีกครั้งหนังสือเรียนของเขาถูกโยนลงไปในแอ่งน้ำจนขาดหลุดลุ่ยก่อนและเก็บหนังสือขึ้นมาตากซึ่งขณะที่เก็บของอยู่นั้นเขาก็ถูกเพื่อนดูถูกและกลั่นแกล้งอยู่ตลอดหลังเก็บหนังสือเสร็จเขาก็ถือถาดข้าวมาหาโต๊ะนั่งกินแต่ก็ไม่มีใครยอมให้เขานั่งด้วยระหว่างเดินหาโต๊ะก็โดนคนอื่นแกล้งและดูถูกอยู่ตลอดไม่เว้นแม้แต่รุ่นน้องก่อนเดินมาจนเจอโต๊ะนั่งแต่ยังไม่ทันได้กินข้าวเอบอมมินก็เดินตรงมาหาพวกเขามาทวงสัญญาที่เคยบอกกับกรเอาไว้ไว้ช่วยขอพรให้ทำข้อสอบผ่านกรอ้างว่าเขาต้องกินข้าวและอ่านหนังสือยังไม่ว่างไปไหนแต่ก็ไม่มีใครฟังทั้ง3คนลากตัวกรออกไปทันทีและบังคับให้เขาเข้าไปห้องพยาบาลร้างด้วยกันกรมองเห็นร่างผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่หลังม่านเขาเดินไปช้าๆเพื่อมองดูเอโผล่มาตรงหน้าและแกล้งหลอกให้เขาตกใจจนล้มลงไปกรเลยตะโกนกลับไปว่าพวกมึงก็กลัวเหมือนกันนั่นแหละเอเลยเข้าไปหาเรื่องกรอีกครั้งจนกรขยับตัวไปนั่งชิดกำแพงด้วยความคึกคะนองเอเลยเดินตรงไปที่รถเข็นเขานั่งลงไปบนนั้นและเข็นล้อให้วิ่งโดยหันหลังให้ประตูมิ้นทำหน้าตาตื่นและอ่านข้อความให้ทุกคนฟังว่าหากใครนั่งรถเข็นและหันหลังให้ประตูผีครูพยาบาลจะออกมาถ้าขอพรอะไรไว้ก็จะเป็นจริงเมื่ออ่านจบทั้ง4คนต่างก็มองหน้ากันเอบังคับให้กรกลับไปนั่งที่รถเข็นและให้บอมช่วยล็อกตัวเอาไว้มินและเอหยิบเชือกมามัดเข่าไว้กับเก้าอี้โดยให้กรรอจนกว่าผีครูพยาบาลจะออกมาเพื่อขอพรให้ทั้ง3สอบผ่านจากนั้นก็รีบออกไปเข้าห้องสอบและไม่ได้รอฟังว่ากรจะขอพรให้หรือไม่เอทิ้งคำขู่ไว้ก่อนออกไปว่าถ้าเขาสอบตกแกโดนอัดเละแน่ทั้ง3คนยืนหัวเราะกันอยู่หน้าห้องครูปกครองเดินตรงมาหาพวกเขาและบอกว่ามีคนมารายงานว่าที่3คนพาเพื่อนไปขู่เพื่อขอลอกข้อสอบพอไม่ให้ลอกก็ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บพวกเขาคิดว่ากรเป็นคนไปฟ้องเลยโวยวายปฏิเสธกันยกใหญ่ครูปกครองเลยบอกให้ทั้ง3คนเข้าสอบให้ตรงเวลาถ้าสร้างเรื่องวุ่นวายอีกจะเชิญผู้ปกครองเพื่อแจ้งเรื่องให้เรียนซ้ำอีกรอบมินเอบอมมานั่งรอเข้าสอบอยู่หน้าห้องมินเริ่มกังวลกลัวว่าจะสอบไม่ผ่านเพราะยังไม่รู้ว่ากรจะขอพรให้จริงไหม เลยอยากกลับไปดูกรอีกทีแต่เอก็ห้ามไว้เขาบอกให้เข้าไปสอบก่อนถ้าสอบไม่ผ่านค่อยมาคิดบัญชีทีหลังมิ้นเลยยอมเข้าใจ ระหว่างรอเข้าสอบบอมขอตัวไปดูดบุหรี่เออยากตามไปด้วยแต่โดนมินลากไว้ให้อยู่เป็นเพื่อนเพราะรู้สึกกลัวผีครูพยาบาลอยู่ก่อนนั่งร้องไห้อยู่ในห้องพยาบาลเขาพยายามหนีออกจากรถเข็นแต่ก็ออกไปไม่ได้และแล้วประตูห้องก็ค่อยๆเปิดออกเสียงหัวเราะดังขึ้นหลังผ้าม่านพร้อมร่างพยาบาลที่เดินไปเดินมาก่อนคิดว่าเป็นแก๊ง3คนนั้นเลยบอกว่าเขาไม่กลัวหรอกนะไม่ต้องมาหลอกทันใดนั้นร่างของพยาบาลสาวก็โผล่มาด้านหลังเขาทันทีและถามว่าจะไม่ขออะไรหน่อยเหรอก่อนยังคิดว่าโดนมิ้นหลอกเขาบอกกับมิ้นว่าเก็บมุกโง่ๆนี้ไปหลอกเด็กเถอะร่างพยาบาลสาวลงไปนั่งที่รถเข็นและถามเขาเรื่อยๆว่าไม่ขออะไรหน่อยเหรอเธอนั่งนิ่งอยู่หลังม่านก่อนค่อยๆขยับตัวแล้วรีบวิ่งหนีออกมาผีนางพยาบาลถามอีกครั้งว่าจะไม่ขออะไรจริงๆเหรอแต่ก่อนก็วิ่งหนีลงไปก่อนบอมแอบมาดูดบุหรี่อยู่คนเดียวเขาจุดไฟแช็กไม่ติดสักทีจนรู้สึกเซ็งในตอนนั้นถังใบหนึ่งก็กระเด็นออกมาเหมือนมีคนโยนบอมหันไปมองตามเสียงแต่ก็ไม่มีใครเสียงกริ่งดังเตือนให้เข้าห้องสอบแต่บอมก็ยังไม่กลับมาก่อนวิ่งขึ้นมาบนห้องได้ทันเวลาแต่เจอเอเห็นเข้าเสียก่อนมินและเอรีบเดินไปหาเขาทันทีเพื่อถามว่าได้ขอพรให้หรือยังก่อนเงียบไปไม่ยอมตอบนักเรียนคนหนึ่งวิ่งขึ้นมาพอดีเขาแจ้งกับทุกคนว่ามีคนตายอยู่อาคารหลังโรงเรียนนักเรียนคนนั้นก็คือบอมนั่นเองก่อนหัวเราะชอบใจที่รู้ว่าคำขอเป็นจริงแล้วทำให้เอโกรธมากหันมาถามเขาว่ามึงขออะไรออกไปก่อนยังหัวเราะไม่หยุดเขาจึงโดนอัดจนเละและบอกว่ากูขอให้พวกมึง3คนตายตายไปซะภาพตัดมาตอนที่บอมแวะมาดูดบุหรี่จู่ๆก็มีรถเข็นโผล่ออกมาจนเขาตกใจล้มลงไปนั่งกับพื้นร่างของนางพยาบาลปรากฏเลือนลางอยู่ใกล้ๆเศษผ้าสีขาวปลิวมาปิดหน้าบอมเอาไว้สว่านที่วางอยู่บนโต๊ะก็ติดขึ้นมาเองซะงั้นมันร่วงลงมาเจาะกลางหัวบอมจนเลือดสาดกระเด็นเสียชีวิตทันทีก่อนหัวเราะอย่างพอใจเอรีบวิ่งหนีลงบันไดโดยมีมิ้นวิ่งตามมาด้วยรถเข็นพยาบาลโผล่มาตรงหน้าเอตกใจจนล้มลงมิ้นจำได้ว่าเป็นรถเข็นที่อยู่ในห้องพยาบาลเธอผลักเอเข้าไปติดกับรถเข็นจากนั้นก็วิ่งหนีไปเอสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างวิญญาณพยาบาลโผล่ออกมาและจัดการฆ่าเอจนตายมินวิ่งหนีมาที่สนามแต่ก็ไม่รอดผีพยาบาลกระชากหัวเธอไว้และลากขึ้นไปแขวนคอไว้กับแป้นบาสเหตุร้ายเกิดขึ้นกับนักเรียนจนสุดท้ายครูต้องประกาศเลื่อนสอบไปก่อนนักเรียนทุกคนตั้งคำถามมากมายถึงคนที่เสียชีวิตคุณครูเลยได้แต่บอกให้นักเรียนโทรให้ผู้ปกครองมารับและแยกย้ายกันกลับไปก่อนรุ่นน้องของกรโยนบอลมาใส่เขาและเข้ามาหาเรื่องกรเลยขู่ว่าอยากเป็นเหมือนในพวก3คนนั่นใช่ไหมทำให้เพื่อนคนอื่นๆที่ได้ยินหันมาถามกรว่าหมายความว่ายังไงอย่าเอาคนตายมาล้อเล่นนะเพื่อนอีกคนก็เข้ามาด่ากรเช่นกันโดยบอกว่าแกเป็นคนนิสัยไม่ดีและไม่มีคนคบกรโกรธมากที่โดนรุมด่าและทำร้ายจิตใจเขากลับมาที่ห้องพยาบาลอีกครั้งและตรงไปลากรถเข็นมานั่งหันหลังให้ประตูเขาพูดชื่อเพื่อนๆทุกคนที่ชอบแกล้งออกมาและนั่งรอผีโผล่จนเผลอหลับไป เขาตื่นขึ้นจากสัมผัสของผีพยาบาล เธอหัวเราะชอบใจอยู่ตรงหน้า ก็เลยถามว่าที่3คนนั้นตายเป็นเพราะคุณใช่ไหม ผีพยาบาลหัวเราะอย่างพอใจ ก็เลยขอพรอีกครั้ง โดยขอให้คนที่แกล้งเขาตายตายไปให้หมด ผีพยาบาลตรงมาหาเขาทันทีและบอกว่าครั้งก่อนยังไม่ได้ของแลกเปลี่ยนเลย ก็เลยถามว่าของแลกเปลี่ยนต้องเป็นอะไร ผีพยาบาลหัวเราะลั่นและตอบไปว่าหนึ่งชีวิตแลกกับหนึ่งอวัยวะ จากนั้นก็เสกให้มือของกรใช้งานไม่ได้ ส่วนคำขออีกข้อคือ มีคนที่แกล้งเขาถึง 33 คน ผีพยาบาลหัวเราะชอบใจ ผิดกับกรที่กำลังเจ็บปวดทรมานกับแผลแรก เขาเริ่มร้องไห้และขอยกเลิกคำขอ แต่พรนั้นกลับดำเนินไปเสียแล้ว นักเรียนที่เคยแกล้งเขาถูกฆ่าไปทีละคน สลับกับร่างกายตัวเองที่ค่อยๆเน่าเปื่อยไปทีละอวัยวะ กรพยายามคลานหนีออกจากห้องพยาบาล วิญญาณผีร้ายรีบมาลากตัวเข้าไป และบอกว่าไม่ต้องห่วง เธอจะไม่ยอมให้เขาเน่าตายก่อนจะฆ่าครบ 33 ศพ สุดท้ายกรก็นอนตายเน่าเปื่อยอยู่กับรถเข็นอย่างน่าอนาถวันเวลาผ่านไปจนล่วงเลยมาอีกรุ่น เด็กนักเรียนกลุ่มใหม่ที่เคยได้ยินตำนานของห้องพยาบาล ก็เข้ามาทำการท้าทายอีกครั้ง ผีพยาบาลสาวได้แต่หัวเราะอย่างพอใจที่มีเหยื่อเข้ามาเพิ่มอีกแล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับเรื่องราวผีสุดหลอนอย่างพรต้องสาปใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะนะครับผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนขอบคุณทุกคนที่รับชมและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ